สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสวนนะครับผม บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ เมื่อคืนนะครับ มาดูบรรยากาศกันครับผม หลังฝนตกก็จะมีหมอกนะครับ ไม่ใช่ควันนะครับ เป็นหมอกนะครับผม บรรยากาศสวยๆครับ ชาวบ้านทำการเกษตรกันนะครับผม ผสมผสานครับ มีพริกครับผม ข้าวโพดครับ มะเขือครับ กะหล่ำ ผักต่างๆนะครับ รวมมิตรนะครับ มีครบทุกอย่างครับ หมู่บ้านนี้นะครับผม หมู่บ้านป่าลานนะครับ อำเภอปัวนะครับผม บ้านป่าลานและบ้านขอนนะครับ อาชีพก็ทำการเกษตรนะครับ ตรงนี้คือน้ำปัวนะครับผม ตอนนี้เหือดแห้งไปเยอะแล้วครับ เข้าหน้าแล้งนะครับผม น้ำไหลแค่นิดเดียวนะครับผม ดูครับ ดูระดับน้ำครับผม ฝากไปถึงเพื่อนๆนะครับ ฝนตกแรกของปีนะครับ อย่าตากฝนนะครับ เพราะอะไรรู้เปล่าครับผม เพราะฝนจะชะล้างเอาสิ่งสกปรกนะครับ ที่ลอยอยู่ในอากาศนะครับผม ฝุ่นละอองต่างๆนะครับ เราไปโดนฝน อาจจะโดนเชื้อโรคนะครับผม ที่ลอยอยู่ในอากาศนะครับผม ปล่อยให้ฝนแรกชะล้างลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยลุยกันต่อนะครับผม ชมบรรยากาศครับ ริมฝั่งน้ำปัวครับผม ฝั่งโน้นนะครับ เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ คือหมู่บ้านขอนนะครับ เห็นไหมครับ มีวัดด้วยนะครับ ตรงนั้นเป็นวัดนะครับผม ซูมใกล้ๆให้ดูกันนะครับ ผมชอบตรงนี้มากๆเลยครับ เหมือนภาพวาดเลยครับผม สวยงามมาก ต้นมะพร้าวนะครับ ข้างบนโน้นเป็นภูเขานะครับ ตอนนี้มองไม่เห็นแล้วครับผม เต็มไปด้วยหมอก หรือว่าควันครับ ไม่แน่ใจ ผสมผสานกันนะครับ หลังจากที่ฝนตกมานะครับ พืชสวนต่างๆก็จะเขียวขจีลักษณะนี้แล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ น้องฝน รอคอยกันมานานนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ